วันนี้ก็เป็นวันดีใช่ไหมจ้าสาวๆ วันนี้จะได้มาซื้อตุ๊กตาไปให้ผู้ชายในวันวาเลนไทน์เอ๊ะนั่นใครวะ
อีโมชันแดมี
คุณเป็นอะไรอะมะม่วง
ผมมากับร่างแยกของผม
ไข่ร่างแยกของคุณน่าตื่นเต้นจังเลยอะ
ต้น กล้าต้นกล้ามุดต้นไม้ทำไมต้นกล้า
เขินผมเขิน
เป็นไรอะ อันยองสวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ วายเค เยียกี้นะคะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับนายมะม่วงแล้วก็ผู้เล่นคนใหม่ของไอนะคะทุกคน น้องต้นกล้านะคะ ต้นกล้าอยู่ไหนจ๊ะลูก
เออสวัสดีครับ
<laughs> น้องยังจะมีอาการเขินๆนะคะทุกคน เอาว่าไงจ๊ะโทมัส สวัสดีจ้ะดีน่าดูสิวันนี้มาซื้อตุ๊กตาก็แบบว่า โอ้ my god เขาปิดร้านขายตุ๊กตาหมดเลยอะนั่นดิทำไมเขาไม่ให้เราเข้าไปเลือกตุ๊กตา โอเคปะ
ร้านมันเก่าแล้วร้านมันเก่าแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปจิกกร่อยตุ๊กตากันนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์อยากจะแบบเอาตุ๊กตาไปให้ผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เขินจังเลยมีกี่ตัวนะ ผู้ชายหกสิบคน ตุ๊กตาสักหกสิบตัวอะไรประมาณนี้ น้อยไปหรอ สักร้อยคนดีไหมมะม่วง
แค่สามคนก็ไม่ไหวแล้วคุณอะ
อ่าผมมาแล้ว
แล้วก็มีตุ๊กตาลิงนะคะทุกคน โอเคป้ารีบไปกันดีกว่า ไปกันเถอะจ้าโทมัส วันนี้ฉันอยากจะได้แบบว่าตุ๊กตาให้ผู้ชายน่ะ โอ้ยใจดีนะ ฉันรู้แล้วว่าเธอต้องการผู้ชายน่ะ ใจเย็นหน่อยก็ได้ปะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลูกบอลมันใหญ่ขนาดไหนจะผ่านยังไงอ่ะอุ๊ยอุ๊ยโทมัส
ได้
โทมัสตุย โอเคไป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 
ไปต้นกล้าไปต้นกล้าไปเร็วยังเลยต้นกล้า
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นบล็อกเลโก้อุ้ย
เหลเหลอุ้ย
อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเลโก้นะคะทุกคนอึชไปไปไปมะม่วงนายอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้เป็นประตูทางออก
ผมเข้าประตูมากับ
ไปเถอะ
น้องต้นแก่แล้ว
อุ๊ยเสียงบีบแตรรถเกิดอะไรขึ้นโอ้โหด้านนอกชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยทุกคนดูสิใครทำเมืองใครทำเมืองเละเทะนี่นายมะม่วงนายทำเมืองเละเทะหรือเปล่าเนี่ย
อย่านี่จะโทษแต่ผมเลยใช่ไหม
<laughs> วันนี้การซื้อตุ๊กตาของฉันต้องเป็นไปด้วยสวยงามฉันคิดว่าร้านขายตุ๊กตานี้น่าจะแปลกๆนะมะม่วงดูสิอันนี้มันหนวดอะไรอะตรงนี้ประตูมันล็อกอยู่อะมะม่วงเราต้องไปทางไหนดีอะตายแล้วอะ
อ่าถึง ช่องแอร์ช่องแอร์เนี่ย
ทำทำไมต้องแบบไปช่องแอร์ตลอดเลยอะเราเป็นอะไรกับช่องแอร์หรือเปล่า
เป็นผีช่องแอร์
หรือว่าที่เราแบบเข้ามาอยู่ในร้านตุ๊กตานี้หรือว่าเจ้าของร้านจะจับเราไปทำตุ๊กตา
ผาช่องอีผีช่องแอร์นี่ไงตาย
โอ๊ย มะม่วงนายพาฉันนายพาฉันมาทางไหนเนี่ยไปทางนี้ดีกว่าทางนี้
พามาเป็นผาช่องอีผีช่องแอร์
อุ๊ยโอเคเอา <coughs> เอ่อตรงนี้ไหมตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่หรือเปล่าอ๋อใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มะม่วงนี่นี่นี่จะไปไหนอะมานี่เร็วฉันรู้สึกว่า hitbox มันกว้างเกินไปป่ะหรือว่าฉันคิดไปเองโอเคจะถึงแล้วเอ้ยโอเคถึงแล้วเอาละครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข สองพัน นะคะนายมะม่วงจะผ่านกงจักรของพัดลมตรงนี้ได้หรือไม่เราจะไปรับชมกันเลยนะครับโอ้มะม่วงสู้ๆมะม่วงสู้ๆฉันเป็นกำลังใจให้นะเก่งจังเลยอะปกติไม่เคยตุยวุบออกมาอุ้ย
ฮึบ
ตุ๊กตาฉันอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้ไปให้จอห์นสันจังเลยอะไมเคิลก็คงน่าจะชอบแองเจลีน่าก็คิดว่าน่าจะชอบเหมือนกันนะฉันเลือกไม่ถูกเลยอะมะม่วงอุ๊ยหืม
ที่ เจอหน้าชื่อผู้หญิง
เอาเหรอโอ้โหตรงนี้เป็นแบบ
เฮ้ยวิ่ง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 
กงจักรนะทุกคนอุ้ยเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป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 โอ้โหร้านขายของเล่นนี้ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ <laughs> อะไรเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งรถถังรถถังรถถัง
อุ้ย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 มีทหารยิงปืนใส่เราด้วยทุกคนเรื่อง story คุ้นๆเหมือน Toy Story โอ้โห วิ่งมีเพลงไอ้อะไรรถถังไอ้ ไม่คิดว่ารถถังมันจะออกมาอย่างนี้ โอเคเอาใหม่นะโอ้รถถังมาปิดเพลงก่อนติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยโอ้โหปิดไปได้ด้วยตายแล้วเออรถถังมารถถังมาวิ่ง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงมาเลยอ่ะ ไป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 รถถังมาแล้วทุกคนต้นกล้ามาเลยเร็วมะม่วงนายอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตูถัง การมาซื้อตุ๊กตาให้ผู้ชายของฉันทำไมต้องเจออะไรแปลกๆด้วยเนี่ยเฮ้ยวิ่งเลยเร็วหูย
คุณอย่าพาเด็กบ้าผู้ชายให้มากนัก
วิ่ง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  ไม่หรอกมันเป็น character โอ้ยออกมาเร็วๆโอเคเราออกมาได้แล้วค่ะทุกคนอ้าวประตูปิดอุ๊ยเอา my god โดนขังเหรออุ๊ยเก็บ
อุ๊ย ตุ๊กตา มังกร
ต้องเก็บอะไรเก้าอันอะตุ๊กตาเหรอหรือจิ๊กซอว์
เราจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
อ๋อเนี่ยจิ๊กซอว์อันที่หนึ่งเอ้ยมีตุ๊กตาหมีมีชีวิตค่ะทุกคนไม่นะอย่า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 ไทยฉันอย่าไทยฉันอย่าไทยฉันตุ๊กตาหมีตุ๊กตาแบบตุ๊กตาแบบไดโนเสาร์มังกรกำลังแบบว่าไล่แบบขับรถบดขยี้เรานะคะทุกคนตุ๊กตาลิง
อ่าเราเล่นมันบ่อยเกินไปอันนี้มันเล่นเราละ
ตอนนี้เราต้องหาอีกสองชิ้นนะคะทุกคนโทมัสเธอเห็นอีกสองชิ้นไหมอ่ะไม่ใจดีนะอย่าเพิ่งพาฉันคุยสิฉันจะโดนรถบดเหยียบแล้วนะโอ้เจอแล้ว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 ไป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 ได้แล้วโอเคครบเก้าชิ้นแล้วค่ะทุกคน
ชุบเก้าชิ้นแล้วก็เปิดไง
โอ้โห โอ้โห มีประตูลับในร้านด้วยอ่ะทุกคน
โอ้น่ากลัวจังเลย
เก๋ไปเลย
อุ้ยมี กระดูกเลยต้นกล้าต้นกล้ากินดูกมาต้นกล้าอันนี้ดูกลาวาอีกแล้ว
นายเคยบอกว่าคนบ้าอะไรเจอลาวาทุกวันก็มีแต่เรานี่ไงที่เจอเกือบทุกวันเลยอ่ะโอเคปะอุ๊ย
อ่าเราเป็นคนบ้าแล้วล่ะ
ตรงนี้ก็แบบหลังร้านมีลาวานะคะทุกคนอุ๊ยเดี๋ยวทำไมเหยียบหินแล้วมัน
อุ้ย มันอุ้ยมีตาด้วยมีตาอะไรไม่รู้
เออโอเคเหยียบอุ๊ยลูกตาอะไรอ่ะนี่นายเป็นใครอ่ะลูกตาปลาหมึกเหรอตีเลยนี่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 คุณต้องเดินไปตรงปลายๆอ่ะมันถึงจะผ่านค่อยค่อยโดด
บางทียังไม่โดดไปเลยยังไม่
โอเคเราผ่านมาได้แล้วค่ะทุกคน
One eternity later.
โอเคมะม่วงนายก็จะผ่านแล้วนะ
โอ้ย
เห็นไหมต้องให้ได้สอนมะม่วงโถ โอเคอันนี้อะไรอะรถของเล่น
เออ
<laughs>
อือ
ตรงนี้รถของเล่นแบบกระจุยกระจายเออเออเอออุ้ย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 เราต้องอุ้ยอือเป็นแค่รถของเล่นแกจะมาทับจะมาชนฉันตุยได้ไง โอเคผ่านได้แล้วอุ้ยเสียงอะไรอะลูกบอลลิงลูกบอลลิงลูกบอลลิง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 ฉันคิดว่าอ่านร้านขายของเล่นนี่น่าจะแปลกๆแล้วล่ะรู้สึกแบบทั้งของเล่นชิ้นใหญ่แถมจะมีตุ๊กตามีชีวิตที่แบบว่าขี่รถไถเรา
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
คนทำแบบทำยากเกินไป
ไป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 รีบไปรีบไปรีบไปโอเคเราต้องรอจังหวะมันโอเควิ่ง
ไอ้ลูกพูไม่ใช่ลูกโบลิ่งนี่ลูกพู
อะลูกวิลเลียนหรือเปล่าลูกสนุก
ลูกสนุก ลูกสนุกเออ
มันชื่อลูกวิลเลียนเสียงอะไรปี้ปีอุ้ยของเล่นน้องหมามะม่วงนายอยากได้ไหมอ่ะฉันจะซื้อให้
ลูกม้า ของเล่นน้องหมาทับตายดีไหม
อุ้ยมีเสียงปี้ปีปี้ปีด้วยน่ารักจังเลยอ่ะ
อืมเหยียบหัวข้ามไป
ขนาดของเล่นน้องหมายังมีชีวิตเลยอะทุกคนไปเราต้องรีบออกไปดีกว่าโอเคเอ้าตรงนี้ยังมีถังน้ำมันนะคะทุกคนน้ำมันรั่วหลังร้านมีน้ำมันรั่วค่ะทุกคนแล้วตรงนี้คือแบบว่าอือหือน้ำคือแบบเหนียวหนึบมากเลยค่อยๆโดดอุ้ยฮิปโปตัวนี้คุ้นเคยจังเลยอะแล้วเราต้องไปไหนต่อเอ้า
ฮะ
อะไรอะโอ้ my god
อะไรอ๋อ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีกินฉันเข้าไปตาม step เดิมนะคะทุกคนโดนกินทุกคลิปเจอลาวาทุกคลิป
โอ้
บอกเลย <laughs> ทำไมตุ๊กตาหมีมีเส้นเลือดมีเครื่องในอ่ะแปลกๆนะเนี่ย
ย รู้ ชีวิต มีชีวิต มีชีวิต
ทำไมตุ๊กตาหมีมีชีวิตโถทุกคนเป็นความฝันที่แหลกสลายอะค่ะจะมาซื้อตุ๊กตาให้ผู้ชายแต่ดันโดนตุ๊กตาหมีกิน Oh my god เออโอเคไปต่อกันเลยดีกว่าทุกคนตรงนี้มีกระดูกด้วยแฮะสงสัยตุ๊กตาหมีพวกนี้น่าจะกินคนเข้าไปตุ๊กตาหมีมีกระดูกฮัลโหล sis โอ้มีระเบิดด้วยโอ้โหอยู่ไม่ได้เราต้องรีบไปดีกว่ามะม่วงไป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 อันนี้น่าจะเป็นกระเพาะอาหารนะมะม่วง
มาแล้ว มีนก มีนกด้วยมีนกด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนกเข้ามาอยู่ในนี้ทำไมอ่ะเด้งดึงอือหือเด้งดึงอู้หู super jump มากเลยอ่ะอืมถ้ามีปีกนี่คือแบบว่าเป็นนางฟ้าได้เลยนะเนี่ยเราต้องไปตรงไหนอ่ะเออนี่มีปุ่มตรงนี้กดจิ้มแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
พ่อเยี่ยวพ่อฉี่
อะไรอ่ะอ้าวน้ำหยุดไหลแล้วอันนี้น่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะนะคะทุกคนกระเพาะฉี่ไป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 
อืม ใช่เหรอกระเพาะ ปัสสาวะมันเชื่อมต่อกับท้องเหรอ นี่น่าจะลำไส้แล้วนะ
นี่คุณเห็นอะไรไหมสีน้ำตาลนี่ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับลำไส้นะคะทุกคนอู้หูอู้ลื่นไหลลื่นไหลอือหือลื่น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 
อุ๊ย อุ๊ย สะดุดขี้ ตาย
<laughs> งงมากทุกคนตุ๊กตาแบบมีเลือดมีเนื้อมีลำไส้ไปรีบออกไปจากรูตูดดีกว่าโอ้โหเสียง
โอ๊ย
เฮ้ย
ทุกคน
อะ
ตอนนี้เจ้าหมีมันหลับแล้วอ่ะเงียบๆนะอย่าทำให้เจ้าหมีตื่นเราต้องรีบออกไปจากที่นี่แต่ว่าในมะม่วงยังอยู่ในนั้นอยู่เลยต้นกล้า
โอ้โน
ทุกคนไปยังไง
<chuckles>
ผ่านยังไงนี่
มะม่วงเมื่อไหร่นายจะออกมาโอเคมะม่วงเงียบๆมันกำลังนอนอยู่ไปไปไป
เสียงกล
เสียงโกนเสียงโกนเหมือนในมะม่วงโกนเลยตอนนี้เราโดนขังอีกแล้วนะคะทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นห้องแบบโอ้ my god ตุ๊กตาลิงโดนแทงเอ้ย
เฮ้ย
ไม่นะน่าสงสารจังเลยอ่ะอันนี้อุ๊ย
เข็ม
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าด้ายโครเชต์นะคะทุกคนเอาไว้แบบถักด้ายอะไรประมาณเนี้ย
ไดโปเชคืออะไร
เป็นการถักด้ายถัก knitting ไงทุกมะม่วงอุ๊ยอุ๊ยเข็ม
<chuckles> ทุกคน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไปไปต่อเลย let's go อันนี้น่าจะเป็นห้อง paint สีนะคะทุกคนเอาไว้ฉีดตุ๊กตาให้เกิดสีสันสวยงาม
ฉีด เพื่อ ฉาบตุ๊กตี ฉีดตุ๊กตา
เอ้ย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 เมโลเดียนเมโลไม่ใช่ไม่ใช่เมโลเดียนเบลโอ้ยโอ้ยติ๊งนองติ๊งนองอุ้ยอุ้ยพังไปทีละซี่ทีละซี่เลยอันตรายมากเลยอ่ะ
ฉายเลย เฮ้ยทางออกแล้ว
นี่ผมเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่
อุ้ยอุ้ยทางออกทางออกเรารีบไปกันเถอะเร็ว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 อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยว
ตอกไม้อีกแล้ว
ไม่นะ
ไอ้บอสเหรอ
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องขังเราไว้ในนี้เขาจะเอาเราไปทำตุ๊กตาหรือไงอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีบอสมีบอส มีบอสหญิง
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยนี่มันตุ๊กตาหมีโอ้ my god ที่มีความน่ากลัวเลยอ่ะอุ้ยอะไรอีก
บอสไฟท์ บอสไฟท์
เราต้องทำไงอ่ะ boss fight boss fight นี่ไงนี่ไงมีปุ่มสามปุ่มมันบอกให้หาปุ่มสามปุ่มอุ๊ยกระโดดขึ้นไปโดดโดดโอ้ยเสียงอะไรอุ้ยอุ้ยมันโยนอะไรมาอุ้ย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 รถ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 ระวังนะระวังนะมีปุ่มตรงนี้ต้นกล้ากำลังต้นกล้าอ้ายโดนรถชนไปแล้วตอนนี้เหลืออีกกี่ปุ่มอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันหาปุ่มปุ่มหนึ่งอยู่นั่นนี่นะปุ่มอยู่ตรงนี้โอเคโอเคกดกดกดนี่โอเค
หลบ ของเล่น เจ้าของเล่น อุ้ยมีรถด้วย โอเคเรียบร้อย
จัดการได้แล้ว
ฮ่าฮ่า เอาตายง่ายจังเลย
ลงไปในน้ำมันซะอุ้ยเอาแผ่นดินไหวโอ้โหย ตัวระเบิด
ผมเกิดเองผมโดนรถเฉี่ยว
<chuckles> กล้ายังฆ่าไม่ได้
ไปออกไปกันเลยดีกว่าอึชโอเคตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกร้านขายตุ๊กตาได้แล้วค่ะทุกคนโอ้โห
ยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ?
ยังไม่หมดมะม่วง
ครับทางนี้
ตอนนี้เราต้องรีบออกไปจากที่นี่โอ้โหน้ำมันคือแบบว่าไหลเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าน่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบผู้ปกครองที่แบบมาซื้อตุ๊กตาอยู่นี่แล้วแบบเกิดอุบัติเหตุรถชนอุ้ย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 วิ่งอยู่
อุ๊ย อยู่ ๆก็เร็ว อยู่ ๆก็เร็ว
อยู่ดีๆก็มาให้ speed boost ใกล้หน้ารถขนาดนี้เลยเหรอไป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 รีบไปรีบไปรีบไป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 วิ่ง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 ไปไปไปรีบกลับบ้านมะม่วงไม่ได้เลยไม่น่ามาร้านตุ๊กตาแห่งนี้เลยอะต้นกล้าระวังรถนะต้นกล้าระวังรถอู้ต้นกล้าโดนรถเบียดไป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 
ยังยังผมยังไม่ตาย
เอ้ย
<laughs> ยังเพิ่งแช่งกัน
โทมัสรอฉันด้วยสิโอ้โหโทมัสวิ่งเร็วมากวิ่งปลือเลยอะมาถึงมาถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วอู้หู finish
เย้
ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
โอ้ ถึงช้ากว่าเพื่อน โอ้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไอแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถออกมาจากร้านของเล่นสุดโหดได้แล้วนะคะทุกคนโอ้โหหลังจากที่เราเข้าไปในร้านขายของเล่นนะคะทุกคนอยู่ดีๆตุ๊กตาทั้งหมดในร้านก็มีชีวิตนะคะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสงสัยอยู่นะว่าทำไมตุ๊กตาถึงมีชีวิตอะไรประมาณนี้แถมยังเจอตุ๊กตาหมีตัวยักษ์เบ้อเร่อเทอแถมมันจะกินเราอีกอะทุกคนโอ้โหตายแล้วอะดีนะที่เราออกมาได้โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับการไปซื้อตุ๊กตาของไอแล้วก็เพื่อนๆนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าการเข้าร้านตุ๊กตาแห่งนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดสำหรับพวกเรานะคะทุกคนทั้งตุ๊กตาเดินได้แถมยังมีตุ๊กตาหมียักษ์ที่ยังมีชีวิตแถมยังจะฆ่าเราอีกนะคะทุกคนโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับนายมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอกับนายมะม่วงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนอย่าลืมใส่ชุดโกโกวาด้วยล่ะ
<chuckles>